มีขายวันนี้ผมมีมากันหลายอย่างว่าจะเป็นในด้านตะกแตนจิ้งหรีดดักแด้เขียดยำมดแดงแมงสดิ้งแมงกะชอนปูกุ้งผมก็มี กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายด้านหน้าด้านในด้านซ้ายและด้านขวาด้านบนและด้านล่างด้านข้างและด้านหลังในห้องน้ำห้องนอนห้องครัวก็ดีมื้อนี้พบกับผมคือเก่าคนเก่าเวลาเก่าเวลาไม่เวลาใดสร้างมันเถาะที่ช่องสไตล์เรา26 Channel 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 สวัสดีครับมื้อนี้พ่อค้ากติพาทุกคนมา ขายของคือเก่านะครับผม ชมบรรยากาศรอบๆครับ
ก่อนจะไปชมคลิป ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่กดติดตามก็ขอให้กดติดตามไว้นะครับ จะได้รับชมรับฟังคลิปใหม่ๆ ที่พ่อค้าอัปเดต ก่อนใคร ถ้าพ่อค้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขอโทษ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
อยู่ข้างๆสระน้ำครับพี่น้องบัวกำลังเป็นดอกครับ บัวตูมเต็มสระน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำกระใสปลากระไหลครับ เบิงครับเบิง ปลามากินอาหารครับ โอ้ งามแห้ง ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการขายของครับ ข้าวกุ้ง30นะครับใส่ซอสไหมครับลูกค้าใส่พริกไทยไหมครับ
ใส่ด้วย
ครับผมใส่ถุงด้วยนะครับ
ใส่ได้
<laughs> ครับผม
รถติดรีบไป
ฝนก็จะมาแล้วครับ ผมก็จะไปประเวศเหมือนกันครับ
โอ้กลับมาใช่ด้วย
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับจ่ายมา30ขอให้ลูกค้าได้คืน30 ล้านเลยครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศขายของกันต่อครับทุกคน ตอนนี้ลมแรงมากครับทุกคน แรงแรงครับ ลูกค้าตั้งของ
เมื่อกี้ก็เป็นจังหวะของลมครับที่ตีประตู เกือบฟาดหัวผมครับดีครับที่ผมระวังตัว ถ้าบ่จั่งซั้นผมคงหัวแตกแน่นอน
ลูกค้าก็สั่งแมงครับ
ลมก็เป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งครับ ที่เฮ็ดให้ผมขายของแบบทุลักทุเลอีหลี เฮ็ดจั่งใดก็ขายยาก เพราะว่ามันเปิดประตูขายบ่ได้ครับ
เอาเลยครับขอบคุณครับ
ลมมันจะพัดแล้วก็
เลยครับ
ประตูก็สิฟาดผมคือเมื่อกี้นี้
โอ้ลมแรงมากเลยครับสวัสดีครับ
เป็นประตูเหล็กครับ
โอ้โห
แต่ว่า
คุณพี่ได้อะไรเต็มไม้เต็มมือ
ผมก็ต้องเฮ็ดต่อไปครับ
ซื้อไปเผื่อฝนตกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พี่จะเอา
<laughs> ครับผม
ไอเนี้ย
ครับ
ผสมได้ไหมอ่ะ 20 แล้วก็เอาไข่อีก20
ได้ครับได้ได้ ครับ
จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ลมกลับมาตีแรงขึ้นคือเก่าครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องเปิดประตูน้อยน้อยเพื่อสิตักของ
นึกถึง
เพราะว่าถ้าเปิดสูงมีสิทธิ์ที่ลมสิตีใส่หัวผมได้ครับ
อยู่บนผา อยู่บนหน้าผาลมแรง หน้าหนาวลม
ประตูเหล็กนี่ถ้าถูก
แรงอย่างนี้
เต็มเต็มมันสิบ่มีบาดแผลครับ แต่ถ้าถูกขอบขอบ หรือถูกเหลี่ยมสุด มันสามารถสร้างบาดแผลได้เลยครับ ในระหว่างการตักแมงเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ซอส ใส่พริกไทยแบบขั้นเทพเนาะครับ
แป๊บนึงนะครับ
เกือบจับบ่ถูกครับพี่น้อง แฮ่งมีขวดเดียวพร้อม
จะออกไม่ทันไหม
หัวขวัญเจ้าของล่ะครับ หัวใจตกไปอยู่ตาตุ่มเลย
ได้แล้วครับขอให้ลูกค้าได้ขึ้น40 ล้านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณครับผม ขายเงินสดครับลูกค้า
20
<laughs> 20 30ครับ
กินมาเนี่ยเครียด
กินบ่ครับกินบ่
อ๋อกินไม่เป็น อ๋อเขียดเลย
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
อันนี้เป็นยำแม่เป้งครับ
ยังไม่เป็น
อาหารชั้นสูงครับผม
มีใส่รสดีหมูไหมอ่ะ
ไม่มีหมูครับ
สำหรับร้านนี้อิสลามทานได้เด้อครับเด้อ
20 บาทได้กี่ตัวเนี่ย
ก็ได้หลายตัวนะครับก็ประมาณตัว2ตัวครับล้อเล่นนะ
เอายี่
ประมาณ6 7ตัว8ตัว9ตัวครับ พ่อค้าไม่ได้ขายแพงขนาดนั้น
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นตั๊กแตนชลดาครับ
ไม่อันนี้
อ๋อไม่ไหม้นะครับมันไม่ไหม้นะครับ
บ้าบิ่นปะ บ้าบิ่นไหม
ไม่ไหม้นะครับนี่ครับ
เอออันนี้อย่าง
อ๋อหมอแกงครับหมอแกง
อันนี้เด้
อันนั้นสังขยาครับ
เอาสองอย่างอย่างละ10 บาท
จ้า
รู้แต่อยากกินนั่นแต่บามันหวาน
หวานบ่ครับ บ่หวานนะครับ
20 20
ผมมีเทคนิคครับ ถ้าบ่อยากหวานเทน้ำเปล่าใส่ครับ
แถม แถมแถม แถมแถมกุ้งตัวหนึ่ง
เอากุ้งตัวหนึ่งนะครับ เอาตัวไหนครับเอาตัวนี้หรือเอาตัวนี้ เอาเดี๋ยวเอาตัวนี้หรือเอาตัวนี้
เอาตัวสวยๆอ่ะ
ตัวสวยๆเอาตัวเหมือนคนซื้อเนาะ
เอาสวยๆ แต่ก็อยากซื้อ
ครับผมครับผม
ตั๊กแตนก็อยาก
ใส่พริกไทยไหมครับ
ใส่ ใช่ค่ะ
โอ้โหเกือบฝาหลุด
ไม่ใช่อยากกินอะไรก็ แต่ว่ามันตัวว้าว พี่ผสมได้ไหม
ได้ครับได้ผสมไว้ไหนครับ
แล้วสองอันนี้ไปผสม แต่อันนี้ก็อยากกิน พอแล้วพอแล้ว
อยากกิน ต้องลองครับต้องลอง
ไม่
ได้แล้วครับได้แล
ไอ้วุ้นวุ้นหรือเปล่า
้ ว ครับตอนไหนก็ครับที่บอก
ระหว่างขายของ
เอาสองอันนี้แล้ว
สอง
ผมก็
ก็อันนี้บาท
อันนี้
สิแซวลูกค้า เว้านัวหัวม่วนกับลูกค้า
พอแล้ว
มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของพ่อค้าที่อยาก
ไม่เคยกินนะ ไม่เคยกิน
สืบทอดว่าพ่อค้าเป็นมิตรกับลูกค้าทุกทุกคน
ที่จริงก็อยากกินอะแต่ว่ากินไม่เป็นอะนะ
แล้วก็ รวมแล้วนะครับ
ไม่อยากกินอะไอปูน้ามันบ่ดีหรือปูหยัง บ่ค่ะ
ครับผม
ปูน้าหรือปูอหย่าง
อ๋อ นี่เป็นปูอลาสก้าครับ มาจากลุ่มแม่น้ำ คลองแสนแสบ
ว่าไหนแต่ไม่น่ากินเลย คือมาไข่
พอบอกว่าปูอลาสก้า ลูกค้าก็อยากกินอยู่
ไอปูทะเลตัวน้อยๆหรือเปล่า
แต่พอบอกว่า มาจากคลองแสนแสบ
ครับผมนี่เป็นปูทะเลตัวน้อยๆครับผม
ลูกค้า ไม่น่ากินเลยว่าซั้น
ที่เขาไปเฮ็ดปูไทยปูไทยนะครับ เสร็จแล้วครับ
ใช้เป็นอะไรจากหัวก็แบบ
เป็น20 บาทพอครับ เดี๋ยวผมซ่อนให้
ที่เห็นขึ้นอยู่ซ้ายมือ บ้านผมเอิ้นนั่งท้าย เป็นหยังผมคือเอิ้นว่านั่งท้าย เพราะว่า
พยาบาลครับทุกคน
ซอน หยอดกันไปเนาะครับเนาะ
พยาบาลสวยมากเลยครับทุกคน อ่ะนี่ครับ ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยใจไหมคนละ20ก็ขอให้ได้คืนคนละ20 ล้านเลยนะครับ เด้อ นี่ครับ ครับ นี่ครับ นี่เป็น50 บาท บรรยากาศครับ นี่บรรยากาศ ครับ
ตั๊กแตนทอดเด้
ครับนี่นะครับมีตัวน้อยตัวใหญ่ครับ ลูกค้าจะเอาตัว
เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่นะครับ เอาไข่ เท่าไหร่ก็ครับ
3ไป20ไป40
ครับ
มีพี่มี คนล่ม20 บาท
บนล่มนะครับผม
อันนี้ติ่งมาติ่งขาว ตั๊กแตน20
ลูกค้าตัวน้อยตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ถึงบ่เว้าหยอกลูกค้า ลูกค้าก็เว้าหยอกผมเนาะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังมากันหลายครับ ซื้อคนละ20 30 40ผมก็ขายม่วนขนาด โยนพริกไทยพร้อมครับทีนี้
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาแวะซื้อเลือกหาขนมหวานแมลงหม้อแกงสังขยาสาคูก็มีมาไข่ข้าวก็มีขายวันนี้ผมมีมากันหลายอย่างว่าจะเป็นในด้านตะกแตนจิ้งหรีดดักแด้เขียดยำมดแดงแมงสดิ้งแมงกะชอนปูกุ้งผมก็มีพี่จะกินอะไรก็สั่งได้ผมจะรีบฟัดตักให้ทันทีทั้งรถมีแต่ของดีๆพี่ทั้งรถมีแต่ของดีๆแต่ผมไม่ได้มาแจกฟรีเพราะวันนี้ผมเอามาขายเต้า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 
เอาอันนี้ เออเอาดิปู โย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 
ลองชิมปู
น้ำหวานคุณพี่รับอะไรดีครับ
เอาไหมเอาปูไหม เอาปูค่ะ
ไม่ได้แรปนานขอแรปก่อน
ก่อนแล้วก่อน เอาไหมปูเนาะแล้วก็เอาอันนี้
ครับ
เจ๊เอาอะไรไหมอะไรอีกเอาอะไรอีกแค่นี้ก่อน
ไม่ได้กินแล้ว เอานี่ อยู่รังตรงรูปู
แล้วก็จิ้งหรีดนะครับ เอ๊ะตัวไหม
ใช่ อ่าไหม
ครับ
ตัวมากตังฟิวหนามนี่ ยากหรอ
ได้แล้วครับขอบคุณครับขอให้ลูกค้าได้คืน40 ล้านเลยนะครับผม บรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในซอย65นะครับทุกคน ผมก็ไม่ค่อยจะได้แรปทุกวงนะครับก็ จะแรปเป็นบางที่นะครับทุกคน ก็อย่าว่าพ่อค้าเด้อ <laughs> แรปทุกวงตายแท้ตายแท้ๆแล้วก็วงไหนที่ลูกค้าชอบเราก็แรปเนาะถ้าลูกค้าไม่ชอบเราก็ไม่แรป ตอนนี้ผมก็อยู่ในซอย ตอนนี้ก็หน้าฝนครับบรรยากาศก็ดี ต้นไม้เขียวขจี โอ้ลมดีครับวันนี้ ดูอีกด้านนี้ ของเราก็ได้ขายเรื่อยๆนะครับทุกคน ใคร ผ่านไปผ่านมาเจอก็แวะอุดหนุนพ่อค้าหน่อยเด้อ นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วเด้อครับ 2 ทุ่มครึ่ง วันนี้ดูท่าทีแล้วผมต้องได้เข้าห้วยขวางแน่เลยครับทุกคน เพราะตอนนี้ของผมเหลือเยอะมากครับ
ย่างไม่มีเหรอ
อ๋อหมึกย่างไม่มีแล้วคุณพี่
<laughs> ถามอย่างนี้ เพิ่งไปเห็นอยู่ใช่ไหม
ครับ แต่ก่อนมีนะครับ
อ๋อแต่ก่อนมีเหรอ
แต่ก่อนครับแต่ก่อนมีครับ
โอ้นี่ผมชอบกินมากนะปลาหมึกย่าง
เดี๋ยวนี้สวัสดีครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ ถนนอโศกดินแดงนะครับเส้นพระราม 9ครับ ถ้าเรามาจากรามคำแหง เส้นพระราม 9แล้วก็ ตรงมาครับ ตรงมาจะมาเจอแยกรัชดาครับแล้วก็เลยมานิดนึงนะครับก็จะมีผังเมืองนะครับเป็นผังเมือง ผมก็ตอนนี้ผมอยู่ซอยไหนวะ ซอยทับสุวรรณนะครับ ผมก็จะเล่ขายแถวนี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับเลยเพราะข้าอยากขายหลายหลายครับผม อันนี้เป็นตั๊กแตนครับตั๊กแตนตัวใหญ่ๆเนื้อเยอะ
เอานี่
ครับ จะมาครับ ลูกค้าสั่งสาคูครับ20 บาทลูกค้าว่า โอ้ยชื่นใจขนาดครับผมเข้าซอยแรกเมื่อกี้ว่าได้ขายจักบาทครับบ่มีคน มาซอยนี้มีคนอยู่ Happy birthday to you ผู้ใดเนาะ เบิ่งเลยครับเบิ่งเลยพ่อค้าอยากขายหลายหลาย
เอานักได้ก็ได้30
ก็ราคาซื้อ ครับ โอ้ลูกค้าใจดีขนาด
เขาทั้งสิ
<laughs> หนาวแล้วผมเนี่ยเปียกเบิดแล้วนี่ ผมอุตส่าห์พาฝนมาแต่ใดรู้บ่
เอาอันนี้นำ
ผมพาฝนมาตั้งแต่ ประเวศพู้นเนี่ย
เอาบ่
เอ้าลูกค้าโอ้รถมา
ตอนนี้ก็มีฝนตกปรอยๆครับ
ผม หาหม้องหลบก่อนครับ ค่าสั่งดักแด้ครับ
ก็การขายของ
สั่งดักแด้
ก็สิทุลักทุเลแหน่ ผมบ่ทันได้กางร่มครับ เพราะผมก็เพิ่งเข้ามา
อ่า
แล้วอีกอย่างฝนก็บ่ได้ตกแรง พอที่
ผมว่าสิกางร่มผมก็บ่ทันได้กางอยู่ครับ
งัดร่มออกมากางครับ เบิ่งความ
ลูกค้ากินหยังจ้า
ทุลักทุเลของพ่อค้า
เอาไข่เขานำ
ไข่ข้าวเนาะ
อันสามหน่วยเท่าไหร่
3 หน่วย20 บาทครับ ครับผมหน่วยงามๆเนาะงามๆคือผู้ซื้อเนาะ
ซื้อผู้ขายติสิ
อืม ผม
ไหน
โอ้แป๊บนึงครับแถมกัน แถมกัน อีกสัก2 นาที เอ้า จะว่าได้หลายเด้อ <laughs> ขอบคุณครับขอให้ได้คืน
แถมให้นำแถมให้นางนำนี่เด้อว่า
ขอให้ได้คืนล้านเท่าเลยนะครับผม อันนี้แถมให้เลยครับ ครับผมเท่าไหร่ครับผม
เอา20
มื้อฝนบ่ตกพ่อค้าก็บ่มาเนาะ แต่มื้อฝน
กลับบ้าน
บ่ครับขายอยู่เดะครับแต่ว่าตั้งแต่โควิดมาผมก็บ่ได้ขึ้นมาพี้เลย ผมก็ <laughs> ผมขายอยู่แถวๆเลาะบ้านครับเวลามันบ่ได้ ค่อยเข้า4 ทุ่มครับ ผมมานี่ก็3 ทุ่มกว่า <laughs> จั่งใดสิกลับบ้านทัน <laughs> แย่คือกันโควิดนี่แย่ครับ ขายของก็บ่
บ่มีงานคือกันแต่ช่วงนี้
อืม ครับ ครับขอให้ได้คืนล้านเท่าเลยครับผม ฝนตกครับ ฝนตกเปียกเบิดเลย เปียกหมดยอด
ที่เห็นอยู่นี้ ก็จะเป็นบรรยากาศแถวดินแดงครับ แต่ละห้องส่วนมากก็จะเย็บผ้ากัน บางห้อง มี1 ถึง 15 คนครับ เฮ็ดงานคือกันเบิดครับ แล้วก็มีหลายพันห้องพร้อมครับ ก็สิกระจายอยู่ทั่วดินแดงประชาสงเคราะห์เนาะครับ ด้วยความคิดฮอดคิดถึง ลูกค้าอยู่นี่ก็ได้อุดหนุนผม ถึงว่าสิบ่อุดหนุนกันซุคน แต่ก็ถือว่าโอเคครับ พอได้ขายครับ บ่ได้มาเสียเที่ยวเนาะ
ตอนนี้อยู่ตลาดจักรวาล ฝนยังปล่อยๆนะครับทุกคนฝนยังไม่หยุดเลยครับ
ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืน สี่แยกรัชดา ยังมีรถราแล่นกันวุ่นวายมากมายเนาะครับ
หลังจากที่ผมลัดเลาะเล่ขายมาเรื่อยๆก็ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ แถวๆคลองเตยนะครับ ของผมก็ยัง เหลือพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ของก็เหลือประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลัดเลาะไปเอกมัย ไปทองหล่อนะครับไปทองหล่อแล้วก็ไปคลองตันแล้วก็ขายเข้าหลังรามครับแล้วก็เข้าบ้านแล้วครับ ผมจะเล่ขายแล้วก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปิดคลิปที่คลองเตยเลยนะครับ ก็มาไม่ทันเวลาครับเมื่อกี้แต่ก็ได้ขายหลายบาทครับ ก็ขอขอบคุณ คนที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจ กันโดยตลอดนะครับขอให้ ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ขอบคุณยอดไลค์ยอดซับนะครับ วันนี้พ่อค้าก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับทุกคนไปกันแล้วครับบ๊ายบาย